สวัสดีค่ะ อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ พอดีนึกได้ก็อยากจะให้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเช่นกัน คือคลิปที่แล้วที่เราบอกว่ามันดำและมันเสียใช่ไหมคะ อย่าทิ้งนะคะ เก็บอันที่ดำๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เอามาต้มใส่เกลือลงไปนิดนึง เราจะต้มทำเพื่ออะไร แกกินเนื้อมันก็ได้ หรือว่า ทานน้ำมันก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าถ้าเราจะกินเนื้อก็ใช้วิธีน้ำเนี่ยเทเข้าไว้ใน กระบอกเก็บน้ำร้อนนะคะ เอาไว้กิน นะคะ ส่วนตัวเนื้อมันเนี่ยก็คือ เราจะทานเลยแบบต้มๆนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะทำเป็น ให้มันเอาไปปั่นนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง หรือว่าใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ ทานได้แล้วนะคะ ก็ก็ไม่ต้องเสียหลายๆอย่างค่ะ หรือจะทานแบบนั้นเลยก็ได้ แล้วก็ โดยที่ไม่ต้องปั่นก็เอาน้ำผึ้งลงโรยนิดนึง นะคะ เกลือนิดนึง อย่างเงี้ยเราก็สามารถทานได้เลย ตักทานได้เลยนะคะ อันนี้คือที่ที่มันดำเมื่อครู่นี้ค่ะ ที่มันดำแล้วก็ที่ล้างมือเมื่อครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมปรากฏว่าเนี่ยค่ะ มือมือนี่ก็จะดำเห็นไหมคะ นิ้วนี่เราดำเลยจากที่จากที่มือไม่ดำนะคะ มือเราจะดำเนี่ยค่ะดำเห็นได้ชัดเลยนะคะ มือเราดำมาก โดยเฉพาะปลายนิ้วอย่างเงี้ยดำมาก แล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ เออ เนี่ยค่ะ สามารถต้มน้ำ หรือว่าเอาไปทำซุปได้นะคะทำเป็นอาหารคาวได้นะคะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องทิ้ง เพราะนั้นเรามีดำ วันนี้เรามีดำหลายอย่าง ส่วนที่เราจะเก็บเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ พอทำเสร็จเราก็เอาเก็บใส่กล่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ส่วนที่ดำนี่ถ้าเราจะเลือกเอาไปต้มก็ได้ ถ้าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราเก็บใส่กล่องแล้วเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็น เวลาที่เราจะทานเมื่อไหร่แล้วเราก็ค่อยเปิดฝาออก เอานำออกมาทานนะคะ อย่า อย่า อย่าเอาไปใส่ตู้เย็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าตู้เย็นจะดูดเอาน้ำหมดเลยนะคะ จะดูดเอาน้ำจากที่นี่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ เราก็จะมาทำเรื่องน้ำของบัวหิมะกันนะคะ ได้ผลยังไงจะตามมาที่คลิปที่สามให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมอีกครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ